นี่ก็เป็นทุเรียนที่ขนทางตู้คอนเทนเนอร์นะมาจากทาง จังหวัดจันทบุรีภาคตะวันออกนะเป็นฤดูกาลของ ทุเรียนที่จะส่งออกไปจีน ก็เป็นขบวนแรกซึ่งตอนนี้กำลัง ขนตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด 27 ตู้คอนเทนเนอร์ ขนาด 40 ฟุตนะเป็นตู้ที่มีเครื่อง กำเนิดไฟสำหรับการปรับอากาศตลอดเส้นทางจนไปถึงลูกค้านะครับในประเทศจีน โดยที่ถือเป็นล็อตใหญ่ที่สุดนะ 27 ตู้ก็ประมาณ 500 ตันนะครับ แล้วก็ได้ขนมาทางรถ มาที่ท่าบกท่านาแล้งของฝั่งลาว แล้วก็ นำมายกขึ้นตู้ที่สถานีเวียงจันทน์ใต้นะครับ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการ ยกตู้ขึ้นแคร่นะครับ ก่อนที่จะ เดินทางไปสู่ประเทศจีน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความพยายาม ของความร่วมมือระหว่างประเทศไทย ประเทศจีน ประเทศลาวผู้ประกอบการทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ที่ได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ มาสู่การสนับสนุนในการใช้ระบบราง นะครับเข้าสู่ประเทศจีนเป็นการขนส่งรูปแบบใหม่ครับ